สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีความรู้เกี่ยวกับ การเอาตัวรอดในป่า ผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้อุปกรณ์ ห้าอย่างที่สำคัญ ในการเอาตัวรอดในป่า คือว่าผมเป็นคนชำนาญคนหนึ่งที่ คือไม่ชำนาญอะไรเท่าไหร่แต่ เป็นคนที่เคย เอาตัวรอดในป่า คือว่าหมู่บ้านของผม พ่อแม่เขามีอาชีพ ตัดไม้ไผ่เอามาทำอุปกรณ์ของใช้ แล้วก็ขายให้ คนอยู่ในเมือง คนอยู่ในหมู่บ้านเขาใช้ คือว่าเขาเอาไปตัดต้นไม้ ต้นไม้ไผ่ ในป่า ตอนเวลาเขาไป เขาต้องใช้เวลานาน ก่อนจะกลับมา คือว่าเขาเอาไปตัวรอด เขาไปเอาตัวรอดในป่า หลายอาทิตย์หลายวัน คือว่าเขาเตรียมอุปกรณ์ของกินของใช้ไปหมด แล้วก็เขาไปไปหลายคน นับตั้งแต่สี่ห้าคนขึ้นไป แล้วเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ จะจะได้กลับมาที อยู่ในนั้นผมก็เคยไปในป่ากับพวกเขาด้วย เขา แล้วไปตัดต้นไม้เราก็เตรียมอุปกรณ์ไปพร้อม แล้วก็ <coughs> เพราะฉะนั้นผมก็มีความรู้เกี่ยวกับการเอาตัวรอดในป่า แล้วก็เลือก ให้เพื่อนๆได้ทราบว่าอุปกรณ์อะไรบ้างที่สำคัญที่สุดที่จำเป็นเราเอา ไปเอาตัวรอดในป่า ในคลิปวิดีโอนี้ผมเลือกหาของที่สำคัญ ให้เพื่อนๆได้รู้ว่า ของที่สำคัญนั้น คือเหมาะในการเอาไปใช้ชีวิตดำรงชีวิตในป่าอย่างง่ายได้ ของสำคัญที่หนึ่งคือมีด เพื่อนๆก็ต้องจำเป็นต้องเอามีดเดินป่า ไปที่สำคัญ คือเอ่อมีดมีทั้งสองอย่างเลยครับผม เราต้องเอามีดยาว มีดมีดยาวก็ไม่ยาวเท่าไหร่ก็ยาวพอดี แล้วก็มีดเล็กไปด้วย แล้วก็ถ้าอย่างดีกว่านั้นอีกก็ต้องเอาขวานไปด้วยครับผม ก็มีสามอย่างถ้าเพื่อนๆเอาไปได้ก็ดี มีขวาน มีมีดเล็ก แล้วก็มีดใหญ่ครับผม แต่ถ้ามันเพื่อนๆอาจจะมันหนักเกินไปเราก็ไม่อยากเอาไปทั้งสามอย่างก็เอาไปแค่อย่างเดียวก็พอแล้ว คือมีดยาวครับผม แต่ถ้ามีดมีดสั้นก็ต้องจำเป็นเอาไปอ่ะ เพราะว่าเราต้องตัดเชือกตัดอะไรที่เล็กๆครับผม เราต้องเอาไปสองอย่างไปดีกว่า มันดีกว่าไป มันสะดวกอ่ะ ตอนเวลาเราตัด แต่ถ้าขวานมันหนักไป แล้วก็บางทีเราก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะขวานอ่ะ เราก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับผม แล้วก็ มีดทั้งมีดทั้งขวานทั้งมีดเล็กมีดใหญ่มันหาซื้อง่ายนะตามตลาดตาม ออนไลน์อะไรเขาก็ขายไปเยอะนะครับผม ก็เพื่อนๆเอาไปเลือก สั่งซื้อเองได้ครับผม และราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ แล้วก็มีดที่เหมาะสมแล้วแต่เพื่อนๆชอบเอาแบบไหน เอาประเภท มีดยาวยาวแค่ไหน แล้วก็หนักแค่ไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกสะดวกในการใช้ครับผม ก็มีหลายอย่างอ่ะมัน บอกไม่ถูกอ่ะเพราะว่ามันแล้วแต่คนชอบชอบแบบไหนชอบแบบยาวมากแล้วก็ ยาวพอดีแล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่ก็ไปตามนั้นแต่ขอให้เอามีดแบบแข็งแรงไปแล้วก็ใช้ได้จริงครับผม มีดเล็กก็อย่างนั้นครับผมเราต้องเอามีดแบบแข็งแรง แล้วก็มันไม่เบามากแล้วก็ไม่ไม่หนักมากก็ใช้ได้ดี เอ่อนี่ผมพูดถึงของที่หนึ่ง ของที่สำคัญที่สองคืออุปกรณ์จุดไฟอุปกรณ์จุดไฟนั้นก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะครับผมอุปกรณ์จุดไฟก็มีไฟแช็กมีไม้ขีดแล้วก็มีแทงแทงจุดไฟด้วยครับผมแทงเอ่อคือเป็นแทงเหล็กแมกนีเซียมอะไรบางอย่างครับผม เขาเรียกว่าแทงแมกนีเซียมอันนี้ก็เป็นเป็นเหล็กนะเหล็กแมกนีเซียม คือมันง่ายสะดวกครับผมตอนเวลาเราเอามาใช้คือว่ามัน มันมันไม่มีการเสียหายตอนเวลามันเปียกโดนฝนโดนอะไรไปก็มันใช้งานอย่างได้ครับผมแต่ถ้าไม้ขีดแล้วก็ไฟแช็กมันเสียไปง่ายอย่างนั้น ผมขอแนะนำให้เอาไปทั้งสามอย่างเลยนะผมเพราะว่าเอาไม้ขีดไปด้วยก็มันไม่ไม่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ คือว่ามี น้ำหนักค่อนข้างเบาแล้วก็ไฟแช็กเอาทั้งสามอย่างเลยครับผมเพราะว่าเราป้องกันแบบว่าเรา ไฟแช็กเราเสียไปไม้ขีดเราก็เสียไปแล้วก็ เรือ แทงจุดไฟนี้ครับผมแทงแมกนีเซียมนี้คือว่ามันใช้ง่ายจริงมันมันมันใช้ใช้ก็ไม่ไม่ใช้ง่ายเท่าไหร่เพราะว่าง่ายตรงว่ามันไม่เสียครับผมตอนเวลาเราโดนฝนโดนน้ำโดนอะไรมันไม่เสียครับผมมันไม่เสียไม่พังเหมือนไฟแช็กนะ อย่างนั้นผมแนะนำให้ใส่เอาเอาไปทั้งสามอย่างเลยนะครับผม แล้ววิธีการใช้ก็เพื่อนๆน่าจะได้รู้แล้วอ่ะถ้าไม่ได้รู้เดี๋ยวก็ เอ่อ มี มีคลิปวิดีโอหนึ่งที่ผมสอนเอ่อใช้งานแทงแมกนีเซียมด้วยนะครับผม อ่าจุดสำคัญที่ เดี๋ยวจุดสำคัญที่สองนี่ก็เอ่ออุปกรณ์จุดไฟใช้แล้วเออเอาอุปกรณ์จุดไฟนี้เพื่อนๆต้องเข้าไปในป่าเราต้องใช้ไฟใช่ไหมไฟตอนเวลาเราเอ่อทำอาหารเราต้องทำอาหารให้สุก เอ่อเอา เอาไปก่อไฟตอนเวลาเรานอนกลางคืนครับผมเอาเวลานอนกลางคืนเราก็ต้องการไฟใช่ไหมแล้วก็ก่อไฟตอนเวลาเรานอนต้องป้องกันพวกสัตว์แมลงสัตว์ร้ายอะไรต่างๆที่ เอ่อบริเวณที่เราตั้งแคมป์อยู่ครับผมอย่างนั้นการการที่เรามีอุปกรณ์จุดไฟนี่เป็นเรื่องสำคัญอันดับสองครับผมอ่าเอ่อเรื่องสำคัญอันดับสามคือ อันดับสามคือเอ่ออุปกรณ์การนอนครับผมอุปกรณ์การนอนนี้ก็มีหลายอย่างเหมือนกันครับผมมีแปมีแปลมีเอ่อผ้าใบมีเอ่อ <laughs> ธงอะไรบางอย่างตอนนี้ ผมก็ เคยเห็นเขาขายที่ออนไลน์นะที่ตอนเวลาเราเข้าไป <laughs> เข้าไปในนั้นเราก็นอนที่นั่นได้ใช่ไหม ใช่แล้วนั่นคือเพิ่งมาแต่ผมไม่เคยใช้เหมือนกันนะตอนเวลาผมเข้าป่าผมไม่เคยใช้แบบนั้นแล้วก็มัน ดูไปเหมือนใหญ่เลยนะครับผมแต่ถ้าก็ดีในอันดับหนึ่งนะถ้าเราเอาไม่ใช่อุปกรณ์นั้นนะ คือตอนเวลาอากาศอยู่ในป่ามันหนาวใช่ไหมตอนกลางคืนมันหนาวจริงเพราะว่ามันบางทีมันหนาวจริงแต่ตอนละมีอุปกรณ์นั้นไป เราเข้าไปนอนอยู่ในนั้นมันมีความร้อนมันอบอุ่นมากคือมันกันร้อนได้ดีครับผมและกันกันหนาวได้ดี คือว่าถ้าเพื่อนๆเอานั้นไปก็ดีนะครับผมแต่ว่า เรื่องที่มันไม่ค่อยดีเพราะว่ามันมันใหญ่ครับผมถ้าพก เอาพวกนี้ไปก็มันมีน้ำหนัก น้ำหนักก็ไม่ไม่หนักเท่าไหร่หรอกแต่มันน่าจะใหญ่ครับผมน่าจะใหญ่ แต่ถ้าอย่างดีเลยอ่ะ คือว่าสะดวกในการพกพาไปคือ เพื่อนๆมีแค่ผ้าใบก็ได้นะครับผมผ้าใบที่กันน้ำได้นะตอนเวลาเรากลางคืนเราไปนอนในป่าอะไรก็เรา ทำเป็นหลังคาได้นะแล้วก็ เอ่อกันแดดกันฝนได้ครับผม แล้วก็ เอ่อแปลแปลตอนเวลาเขาไปในป่าบางที่ก็บางพื้นที่เราก็ตั้ง ตั้งนี้ไม่ได้นะตั้งเปลไม่ได้นะเราอย่างนั้นเราต้องมีเปลมีเปลก็ปลูกต้นไม้ปลูกกับต้นไม้ปลูกกับอะไรก็ได้ครับผมที่ อยู่บริเวณนั้น เรานอนเปลได้ครับผม แล้วก็แปล ถ้าตั้งแปลนี้ ก็ต้องเพื่อนๆก็ตั้งแปลที่บริเวณพื้นที่ที่มีเอ่อเอ่อพื้นที่ดีครับผมมี มันไม่แคบๆอ่ะ คือว่าอาจจะเอ่อตั้งอยู่ในก้อนหินเอ้ยตั้งที่พื้นหินก็ได้แล้วก็พื้นดินก็ได้ครับผมที่มีเรียบๆง่ายในการเอ่อตั้งแปลครับผมแต่ถ้า มันอยู่แบบ อยู่ในเอ่อบนเขาที่มีก้อนหินเยอะแยะอะไรมีต้นไม้เยอะแยะที่เราทำแค่ตามเอ่อตั้ง ตั้งแปลไม่ได้เราก็ตั้งตั้งแปลครับผมเราปลูกปลูกกับต้นไม้แล้วก็เอ่อ ใช้ผ้าใบเป็นหลังคาด้วยครับผม อ่าโอเค อันนี้คือผมพูดถึงที่เอ่อ ของสำคัญที่สามของสำคัญที่สี่ของสำคัญที่สี่คือเครื่องปรุงอาหารเครื่องทำอาหารครับผมอุปกรณ์ทำอาหาร มีหม้อมีกระทะที่เล็กๆนะครับผมคือแนะนำให้ให้หม้อกระทะที่เล็กๆก็พอแล้วที่เหมาะในการเอ่อทำอาหารครับผมคือว่าเราถ้าเราไปคนเดียวนี่แหละเราดูหม้อดูกระทะอะไรที่พอดีพอดีกับเราก็แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องเอาเอาไปใหญ่มากเพราะว่ามันลำบากในตอนเวลาเราพกพาไปคืนเขาคืนอะไรเขาในป่านั้นมัน มันลำบากเพราะว่าของเราเอาไปก็เยอะแล้วนะครับผม อย่างนั้นเรา แนะนำให้หม้อเล็กๆเล็กๆประมาณนี้นะที่พอดีที่ที่เราเอาเอาไปหุงข้าวหุงอะไรก็อิ่มพอดีนะครับผมแต่ถ้าเล็กเกินไปที่ใช้งานไม่ได้กันนี่ก็ ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม เอ่อ นอกจากหม้อแล้วเราก็ต้องมีเอ่อ เตาไว้ด้วยครับผมเราเตรียมเตาไว้ด้วยเพราะว่าบางที่เราไปถึงบนเขาแล้วก็ อยู่ในป่านั้นอ่ะมันบางทีเราก็เจอฝนใช่ไหมเบอเจอฝนเจออะไรที่ เปียกๆที่เราเอ่อเอาใบไม้เอาไม้อะไรมามาก่อไฟไม่ได้นะครับผมดังนั้น เราก็แนะนำให้เอาตะแกรงไปด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มีเขาขายเยอะแล้วตะแกรงเล็กๆแล้วก็กระป๋องกระป๋องแก๊สหนึ่งกระป๋องสองกระป๋องอะไรก็พอแล้วเลยไม่ต้องเอาไปใหญ่ไม่ต้องเอาไปเยอะมากครับผมคือว่าเราเป็น เอาตะแกรงนี้เอาไปเป็นเครื่องสำรองนะครับผมตอนเวลาฝนตกมาเจอฝนตกเจออะไรมาเราก็เอามาใช้ได้ครับผมแล้วก็มีเตาอีกอย่างหนึ่งเตานี้ก็ใช้ใบไม้ในการเอ่อ ก่อไฟเอ่อในการเอ่อ บังเกิดไฟให้ หุงข้าวทำกับข้าวนี่ก็มีเตามีเตา มีเตาขนาดเล็กตอนนี้ผมขายผมเคยผมเคยเห็นเขาขายเยอะแล้วเออเพื่อนๆก็ดูตามรูปภาพนี้ไปครับผม คือว่ามันใช้ง่ายครับผมแล้วก็มันไม่หนักมากคือพอดีพอดีกับหม้อของเราเลยครับผมคือ เราต้องเอ่อจำเป็นต้องเอาเอ่อ เตาไปด้วยนะครับผมนอกจากเอาหม้อเอากระทะเอาไปไปหุงข้าวแล้วเราก็ต้องเอาเอ่อ เตาไปด้วยนะครับผมเตาเล็กๆแล้วก็เตาแก๊สแล้วก็กระป๋องแก๊สไปด้วยครับผมเพื่อว่าป้องกันตอนเวลาฉุกเฉินตอนเวลาฝนตกอะไรเจอฝนอะไรเปียกไปเราหาใบไม้หาเออ ไม้อะไรมาก่อไฟไม่ได้ครับผมเราต้องมีแก๊สเรามีแก๊สเป็นตู้สำรองนะครับผมเป็นเอ่ออุปกรณ์สำรองในการเอ่อ ทำอาหารของเรานะครับผมทำอาหารของเราให้สุก หุงข้าวแล้วก็ต้มน้ำต้มกาแฟอะไรของกินของเรานะครับผมอ่าอันนี้ก็จะสำคัญที่สี่แล้วนะครับผมอ่าต่อไปก็ที่ห้าที่ห้าก็ นอกจากของใช้นี้แล้วก็เราต้องเอาของกินไปด้วยนะครับผมเอาของกินนี่ก็เราไม่ต้องเอา ของอะไรที่ สดๆอะไรมากนะคือว่าเราไปก็ ต้องจำเป็นต้องเอาของเบาๆครับผมดังนั้นอาหารที่ต้องเอาไปก็เป็นอาหารแห้งอาหารแห้งพวกลูกอมพวกขนมอะไรแห้งที่เบาๆครับผม ใช่ถ้าถ้าให้ดีก็พวกเอ่อเมล็ด ถั่วถั่วผสมกับ น้ำตาลอะไรเนี่ยเอออันนี้ดีครับผมเพราะว่าเราเข้าเข้าไปในป่าขึ้นเขาขึ้นอะไรมันเหนื่อยใช่ไหมเราต้องการมีพลังงานครับผมเราต้องมีพลังงานในการ เอ่อบำรุงชีวิต พลังงานในการเอ่อเดินทาง ไปต่อครับผมอย่างนั้น อาหารที่สำคัญที่สุดนะคือ อาหารที่มีรสชาติหวานครับผม แล้วก็มีพลังงานดี พวกขนมพวกเบอร์พวกเอ่อช็อกโกแลตพวกอะไรเนี่ยเออโอเคอันนี้ดีครับผมแล้วก็กาแฟด้วยตอนเวลาเราง่วงตอนเวลาไม่เอ่อมีไม่มีแรงไม่มีอะไรเดินเราก็ กินกาแฟไปด้วยนะแต่บางคนเขาเขาไม่ชอบกินกาแฟก็ไม่เป็นไรครับผมเรา เราเอาแค่พวกขนมพวกลูกอมพวกอะไรของหวานของแห้งครับผมแล้วก็นอกจากพวกขนมแห้งพวกถั่วพวกเอ่อเมล็ดอะไรแห้งๆไปแล้วเราก็ต้องมีเนื้อ เนื้อแห้งไปด้วยครับผม เหมือนเนื้อปลาเนื้อหมูอะไรที่เราทำ สำเร็จรูปแล้วอ่ะคือมันแห้งแล้วอ่ะเออแห้งแห้งเบาๆนี่ก็จำเป็นต้องเอาไปด้วยนะครับผมเพราะว่าการอยู่ในป่ามัน ในการหาอาหารมันยากครับผมถือว่าบางทีเราก็หาได้นะบางทีก็มันหายากครับผม บางแล้วแต่บางพื้นที่อ่ะบางพื้นที่ก็มีมีของกินของอะไรเยอะอยู่ในป่าอยู่แล้วเราก็ไม่จำจำเป็นต้องเอาไปเยอะใช่ไหมแต่บางบางพื้นที่ก็หายากนะครับผม เหมือนแบบว่าเรา เอาประโยชน์จากต้นกุยต้นอะไรอะบางทีก็มันหายากนะผมคือว่ามัน อยู่ในป่ามันมีสัตว์เยอะสัตว์เยอะแล้วก็ เขาก็พวกเขาก็ต้องการกินนะ เราก็ไป มันกินไม่ทันพวกเขาเรากลัว เอ่อพวกกล้วยกล้วยปลากล้วยอะไรเนี่ยผมบางทีผมเคยไปแล้วมันกินไม่ทันพวกก็นอกพวกหนูพวกกระรอกพวกอะไรเลยคือว่ามัน มันเยอะสัตว์อยู่ในป่ามันเยอะแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปวางอาหารอยู่ในป่าอะไรนะครับผมเราต้องเตรียมไปบ้าง อ่าก็มีประมาณนี้แล้วครับผมคือว่ามี ของที่สำคัญที่เราเตรียมจะ เอาตัวรอดในป่าก็มีห้าอย่างครับผมมีมีดมีอุปกรณ์จุดไฟบังเกิดไฟแล้วก็ ที่สาม อุปกรณ์การนอนมีที่นอนมีแล้วมีมีแปรมีแพรมี เอ่อผ้าใบกันน้ำกันฝนครับผมแล้วก็ที่ซีที่ซีก็อุปกรณ์ทำอาหารมีหม้อมีกระทะมีเตามีเตาแก๊สอะไรเตรียมไปพร้อมแล้วก็อุปกรณ์ที่ห้าก็ ของที่ห้าไม่ต้องพิเศษอุปกรณ์ก็ของกินนั่นแหละของแห้งครับผมมีขนมมีของหวานมีลูกอมมีช็อกโกแลตมีเอ่อ อาหารแห้งมีเอ่อพวกเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาเนื้อ อะไรที่ต่างๆนะครับผมมีเอ่อ มีกะปิมีปลาอะไรที่แห้งๆที่เอาไปทำกินกับ ทำเป็นกับข้าวได้อ่ะเออโอเคก็มีประมาณนี้ครับผมนะครับพี่น้องก็คลิปวิดีโอนี้ผมมีความรู้ประมาณนี้นะครับผมให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบกันก่อนจะเรา เอ่อไป <laughs> มีมีอะไรนะเขาเรียกว่า ผจญภัย <laughs> เขาเขาเรียกว่าไปผจญภัยอยู่ในป่า แบบ แบบการบันเทิงเอ่อแบบเอ่อมีมีภารกิจอะไรบางอย่างแล้วแต่เพื่อนๆนะเออ ก็ประมาณนี้นะของสำคัญที่ เราเอามาบอกคือเพื่อนๆต้องมีหาอย่างนี้ครับผมที่สำคัญที่สุดต่อก่อนจะเราไปในป่าเราต้องเตรียมเตรียมพร้อมไป ห้าอย่างนี้ครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาเกินกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆแต่ นี่ผมเลือกมาแต่ของที่สำคัญที่สุดห้าอย่างแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับการเอาตัวรอดในป่าอะไรต่างๆที่ เราประสบการณ์อยู่ในป่า ที่ผ่านมาด้วยนะครับผมให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบกันดังนั้นขอให้เพื่อนๆจำช่องนี้ไว้ <laughs> แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งไปด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปต่อๆไปครับผมตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ